ทุกคนคะนี่ค่ะคือต้นเก๋งจีนนะคะ เหมือนมันจะมีหนามนะคะ แต่หนามมันไม่คมเลยค่ะหนามมันนิ่มมากเลยค่ะ ตำแล้วจะไม่เจ็บมือนะคะ อ่าต้นเก๋งจีนต้นนี้นะคะถ้ามันจะเลื้อยยาวเป็นเมตรได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรารักษาดีๆค่ะ แต่วันนี้ มันหักค่ะ เพราะว่ามันแกว่งเราแขวนไว้ที่ต้นไม้เนาะลมมันพัด ก็ไปกระแทกกับกิ่งไม้มันก็หักหมดอะค่ะ ก็เลยเหลือแค่นี้นะคะ มันมีต้นสวยกว่านี้นะคะ แต่ให้เขาไปแล้วค่ะ อ่าต้นนี้มันจะไม่มีใบเลยนะคะทั่วชีวิตของมันจะไม่มีใบนะคะ ดอกมันก็ สวยเหมือนกันค่ะ แต่เป็นดอกเล็กนะคะ อันนี้ เราเรียกว่าเก๋งงูเขียวนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดิฉันก็เลยเรียกเก๋งงูเขียว เพราะว่าเวลามันยาวมันเหมือนงูเขียวค่ะ ผิดกับต้นพญานาคราชนี่นะคะ อันนี้จะมีหนามคมซ่อนอยู่นะคะ ถ้าเราจับแล้วไม่ดีนะมันอาจจะตำมือเจ็บได้ค่ะ นี่ค่ะ สายยาวนะคะ ต้นเป็นสายยาวเป็นเมตรเลยค่ะ นี่ค่ะ มันต่างกันนะคะ มันมีใบกับไม่มีใบนะคะ มันคล้ายๆกันค่ะ บางคนจะจำสับสนคิดว่ามันเป็นต้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ต้นเก๋งจริงอีกชนิดหนึ่งที่มันมีดอกนะคะ นี่ไล่แล้วก็ไม่ไปค่ะ ชอบมาเข้ากล้องค่ะ ชอบจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ต้นที่มันมีดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกเก๋งจีนนะคะ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์นี้จะด่างนะคะ ต้นจะเล็กค่ะ แต่ก็จะยาวด้วยนะคะ แต่ยาวช้านะคะ ยาว ยาวนะ แต่ยาวช้าค่ะ นี่ค่ะ นะคะ และนี่จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ต้นนี้จะต้นใหญ่ต้นอวบนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ต้นนี้ไม่ด่างนะคะ การปลูกนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เด็ดออกมาเลยค่ะ หักออกมาเลย แล้วก็ จิ้มลงไปในกระถางเลยค่ะ อ้าว คว่ำซะแล้ว เก็บมาก่อน นี่นะคะ วางแค่นี้ค่ะ แค่นี้นะคะ แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ใส่กระถางเล็กนะคะ ใส่กระถางใหญ่ไม่ได้ค่ะคะ ดินแฉะค่ะ ได้ดินแฉะแล้วมันจะเน่าแล้วก็จะตายนะคะ งดรดน้ำ สามถึงเจ็ด วันนะคะ แค่นี้ค่ะ น้องก็มีรากแล้วนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ